สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับไวยากรณ์ของภาษา norsk ภาษานอร์เวย์เหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องมานะคะสำหรับคลิปอื่นๆ ถ้ายังไม่ดูก็สามารถที่จะกลับไปดูได้นะคะ ก็เขียนคำว่า Grammatikk หรือว่าไวยากรณ์ของภาษานอร์เวย์ได้นะคะ ก็ดูไปหลายๆคลิปก็ค่อยๆดูไปสำหรับคนที่มาใหม่นะคะเพิ่งเรียนเพราะว่าถ้ามันเยอะเกินไปเราจะไม่มีกำลังใจในการเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่มาพูดถึงคำอุทาน หรือว่าคำตกใจเป็นคำสั้นๆนะคะ ภาษา norsk เขาเรียกว่า interjeksjoner interjeksjoner อย่างเช่นคำอุทาน โอ้ย เอ้า อะไรเงี้ย หรือว่า ja ไหน ใช่ ไม่ใช่ คำพวกนี้เขาเรียกว่า interjeksjon ตัวอย่างเช่นคำว่า uff uff นะคะ uff แปลว่า โอ้ย อุ๊ย โอ้ ประมาณนี้ เป็นคำอุทาน เป็นคำตกใจนะคะ เป็นคำตกใจที่แบบ ตกใจ อุ๊ย โอ้ย โอ้ ประมาณนี้นะคะ ภาษา norsk เขาใช้คำว่า uff หรือคำว่า ja ja แปลว่าใช่ ใช่แล้วคำว่า jo jo อันนี้เป็นการตอบเน้นว่ามันถูกต้อง มันใช่ ในกรณีที่เป็นคำถามหรือว่าเป็นประโยคคำถามที่เป็นปฏิเสธ อย่าเพิ่งงงนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะมีตัวอย่างประโยคให้ดูอยู่ท้ายคลิป หรือคำว่าไหน ไหนครูเขียนคำว่าไหน บางทีก็ออกว่าไหนก็ได้นะคะไหนหรือไหน แปลว่าไม่ อันนี้ปฏิเสธ uff ja jo nei ประโยคตัวอย่าง Er du her? Er du her? Er du her? แปลว่า คุณอยู่นี่ไหม อันนี้ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย verb หรือว่าคำกริยา er นะคะ เป็นอยู่คือคุณอยู่ที่นี่ไหม คุณอยู่ตรงนี้ไหม อันนี้คือประโยคคำถาม ทีเนี้ยเราตอบว่า ja jeg er her. Ja jeg er her. อ๋อ ใช่ เราตอบว่าถ้าเราอยู่ตรงนั้นก็คือเราตอบ ja ใช่ ฉันอยู่ตรงนี้แหละ ฉันอยู่ที่นี่แหละ ในการตอบประโยคคำถามที่นี่นะคะ ถ้าเรารู้ว่าเป็นประโยคคำถาม เราจะต้องตอบ ja ในกรณีที่มันใช่ มันถูกต้อง หรือว่าไหน ในกรณีที่มันปฏิเสธ หรือตอบว่า jo นะคะ เราจะไม่ตอบว่า ถ้าเขาถามว่าคุณอยู่ที่นี่ไหม เราตอบว่า jeg er her เนี่ย มันก็ไม่ได้ผิดมาก แต่ว่าคำตอบหรือว่าประโยคที่จะตอบรับ ที่ถูกต้องก็คือ ja jeg er her ก็คือ อ๋อ ใช่ ฉันอยู่ที่นี่แหละ อันนี้มันก็เป็นลักษณะการตอบที่ถูกต้องของภาษา norsk นะคะ ประโยคต่อไป Kommer du i morgen? Kommer du i morgen? Kommer du i morgen? ประโยคคำถาม Kommer du i morgen? พรุ่งนี้คุณจะมาไหม คุณมาหรือเปล่าพรุ่งนี้ ขึ้นต้นด้วย verb komme แปลว่ามานะคะ พรุ่งนี้นะคะ i morgen ก็คือพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คุณเนี่ยจะมาไหม เราตอบว่ามา ฉันมาอยู่ ตอบว่า ja, jeg kommer. Ja, jeg kommer. อ๋อ ใช่ ประมาณนี้นะคะ ถ้าจะแปลเนาะ อ๋อ ใช่ ฉันมาอยู่ หรือถ้าพูดเป็นภาษาไทยจริงๆก็คือ มา ฉันจะมา ฉันมาอยู่ มาอยู่พรุ่งนี้ Ja, jeg kommer. เห็นไหมคะ การตอบก็จะใช้คำว่า ja ฉันมา คำนี้ก็คือเป็นคำ interjeksjon ก็เป็นการที่ตอบสั้นๆ Ja, jeg kommer. ประโยคต่อไปการใช้ jo นะคะ การใช้ jo ในประโยคที่เป็นปฏิเสธ เช่น Er du ikke hjemme? Er du ikke hjemme? Er du ikke hjemme? เอ้า คุณเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านเหรอ คุณไม่ได้อยู่บ้านเหรอ Hjemme อยู่บ้าน Ikke ก็คือไม่เป็นคำปฏิเสธเนาะ เอ้า คุณเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านเหรอ เอ้า ก็ฉันอยู่บ้านอยู่ เราจะตอบว่า Jo, jeg er hjemme. Jo, jeg er hjemme. อ๋อ อยู่สิ ฉันอยู่ที่บ้าน ฉันอยู่บ้านนี่แหละ อันนี้คือการใช้อยู่ ในกรณีที่ประโยคคำถามนั้นเป็นประโยคคำถามที่อยู่ในรูปของปฏิเสธก็คือดูง่ายๆมีคำว่า ikke นะคะ ikke แปลว่าไม่เนาะ เธอไม่อยู่บ้านเหรอ อยู่ ฉันอยู่บ้านนี่แหละ Jo, jeg er hjemme. ประโยคตอบอยู่อีกประโยคนึงนะคะ Har du ikke spist i dag? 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 วันนี้คุณยังไม่ได้กินข้าวเหรอ ยังไม่ได้กินเหรอวันนี้กินข้าวหรือยัง หรือว่าวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม เราตอบว่าเรากินแล้ว Jo, jeg har spist. Jo, jeg har spist. โอ้ กิน ใช่ ฉันกินแล้ว อ๋อ ฉันกินแล้ว ฉันกินแล้ว ฉันกินไปแล้ว ฉันกินข้าวแล้ว ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ ikke ikke ก็คือเป็นประโยคปฏิเสธ ไม่ได้กินข้าวเหรอ โอ้ย แต่เรากินแล้ว เราก็เลยตอบ Jo, jeg har spist. และประโยคสุดท้าย ตัวอย่างของคำว่า uff <laughs> Uff, så kaldt det er. Uff, så kaldt det er. โอ้ โอ้ย ทำไมมันหนาวอย่างเงี้ย ทำไมมันเย็นจังเลยนะคะ Så kaldt det er. Kaldt แปลว่าเย็น แปลว่าหนาว โอ้ ทำไมมันหนาวอย่างเงี้ย โอ้ย หรือว่า โอ้ ทำไมมันเย็นจังเลย ทำไมมันหนาวจังเลย Uff, så kaldt det er. ค่ะ หวังว่าคลิปนี้ตัวอย่างแล้วก็คำอธิบายในคลิปนี้เกี่ยวกับ interjeksjon คำอุทาน คำตกใจ หวังว่าจะเป็นแนวทางในการเรียนรู้ภาษานอร์สให้ง่ายแล้วก็ให้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆคนที่กำลังเรียนภาษานอร์สด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทุกๆคอมเมนต์อีกครั้ง เจอกันคลิปหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้ในการเรียนสำหรับทุกๆคนที่เพิ่งเริ่มต้นค่ะ สวัสดีค่ะ